กัน นี่เราจะทำของขวัญ special gift set ทั้งหมดกี่ชิ้นนะ
เก้าชิ้น
เฮ้ย
ตอนนี้ก็เหลืออีกสองชิ้น มันก็จะครบแล้วปะปี
เออ
ไป
ดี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 มามามาก็คืออันนี้ชิ้นที่แปดอันนี้ชิ้นที่เก้าถูกไหม
อืม
ใกล้เสร็จแล้วมา
อื ม
แล้วเราเนี่ยจะแจกให้ชาวเมืองลาซาด้ายังไงอ่ะ
ปะปีวันนี้นะเราจะแจกทั้งหมดสามชิ้นกระเป๋ากับรูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นของกันแล้วก็ปะปี
เออดีเลย แล้วถ้าชาวเมืองคนไหนเขาต้องทำยังไงนะ
ถ้าชาวเมืองคนไหนเนี่ยอยากได้นะครับต้องทำยังไงนะปะปี
อ้าวฉันต้องบอกแล้วเนี่ย
ใช่
อ้าวง่ายมากตั้งใจฟังให้ดีนะกติกาง่ายๆนะครับผมแค่คุณเนี่ยแชร์ไลฟ์นี้นะครับผมจาก LazLive เนี่ยไปที่ Twitter ของคุณและในแคปชั่นของคุณนะครับให้เขียนอวยพรวันเกิดครบรอบเก้าปีให้ Lazada และติด แฮชแท็ก Lazada เก้า บี ดี เอ็กซ์ ออฟ กันด้วยผู้โชคดีทั้งสามท่านนะครับที่ให้เหตุผลได้โดนใจที่สุดเนี่ยก็รับของรางวัลจากคู่เราไปเลยนะแล้วก็เล่นได้ตั้งแต่ตอนนี้นะจ๊ะจนถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้าเท่านั้นนะครับ
แล้วอีกหกอันล่ะปะปี
อ่ะอีกหกอันเนี่ยต้องร่วมกิจกรรมบน Twitter ของ Lazada สามอันเนี่ยเขาเล่นไปแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาที่ผ่านมาจะประกาศผลวันนี้ตอนท้ายไลฟ์นะครับผมและตอนนี้เนี่ยเหลืออีกสามอันจะต้องเล่นในวันที่ยี่สิบแปดนี้จ้ะ
โอ้โห
อืมกติกานะครับดูได้ในแอปของ Lazada นี่แหละง่ายๆเลยแค่พิมพ์ Lazada Super Party ในช่องค้นหาเลยนะครับ
อืม นี่กันจุ๊บกระเป๋าใบนี้เลยนะปะปี
จุ๊บแล้วเหรอ
มาเล่นกันเยอะๆนะครับเบบี
เอ้ยทำให้เสร็จก่อนทำให้เสร็จก่อนตอนนี้
แต่ของกันเสร็จแล้วก็ว่าอย่างนี้มันน่ารักแล้ว
ของของผมเหลืออันนึงรอแป๊บนึงนะครับ นี่อันสุดท้าย last one last one แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะใกล้เสร็จแล้ว ปึ๊บ เรียบร้อย นี่เป็นยังไงล่ะ
นี่คือของเราสองคน เฮ้ยบิดบิดทางนี้
สวยไหม มีทางไหนนี่เหรอนี่ครับ สวยมากเอาจริงๆยิ่งกว่าแวนโกะนะจ๊ะ เก่งกว่าเยอะ นี่มา เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปเก็บเตรียมให้ผู้โชคดีมานี่มานี่มานี่
โอเค ไป
เราปิดปิดปิดนี่ก่อนดึงปลั๊กดึงอะไรออกให้เรียบร้อย อ่า
โอเค
โอเค มา
นี่เอาไปเก็บในบ้านก่อน
มา ระวังระวังร้อนร้อนร้อน ปุ๊บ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  อ่า
ระ
เอ้ยเอา
อืม อืม
เอา โอ้ยเสร็จแล้วเหรอ
อืม
ดีมากเลยเก้าชิ้นกว่าจะเสร็จ อืม เฮ้ย
เฮ้ย
ไฟ
ไฟดับอ่ะ
ททำไงอะ
จ่ายค่าไฟปะเนี่ย
ลืมแน่เลยอะ
โอ
เฮ้
้
ยเอ้ย
ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้ามาได้ยังไง
เอ้า ก็เมื่อกี้ไฟดับก็เลยเปิดห้องเข้ามาคิดว่าเป็นห้องตัวเองอะโทษทีไปก่อนนะ
ไอ้การเอ้ย
เอ้ยแล้วเข้ามาได้ยังไงอ่ะตรงนี้
เออทำไมไม่ล็อกประตูอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ภารกิจที่ สาม เติมเต็มส่วนที่หาย ผสานความเป็นทีมเวิร์ค สั่งซื้อสิ่งของที่หายไปจำนวน เก้า ชิ้น และนำกลับมาวางในตำแหน่งเดิมภายในเวลาที่กำหนด
อืม
เอ้ยนี่ เราสองคนก็เป็น Lazada Superhero เหมือนกันเหรอ
อ้าวใช่แล้วคุณมิ้นก็เป็นเหมือนกันเหรอ
เออ
อืมงั้นพี่มิ้นเนี่ยก็ต้องช่วยพวกเราเล่นภารกิจแล้ว
อ่ะโอเคยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนต้องรีบแล้วแหละเพราะว่าภารกิจของเราเนี่ยจับเวลาด้วยของทั้งหมดหายไปเก้าชิ้นใช่ไหม
เอา
อืม
รับผิดชอบคนละสามอย่างไปเริ่ม
โอเค
โอเค
หา
โอเคไปหาเก้าชิ้นหนึ่ง่
ได้ อันนี้หนึ ง
ห้า หกเจ็ด แปด แปดชิ้น นับได้แปดเหมือนกันปะ
หายไปไหนอ่ะ
เออ
นับได้แปดใช่ไหม
ใช่ มันหายไปไหน
เออหายไปไหนอย่างหนึ่งอ่ะ
รู้ยังหายไปไหนอย่างหนึ่ง ลองก้มไปดูที่หน้าอกตัวเองสิ
หายกัน
โอ้ย
เออ
หมอน
หมอนไง
เออโอเค
ครบแล้วใช่ไหมเก้าอย่าง
ครบแล้วเก้าอย่าง
แล้ว
โอเคงั้นเรามาสั่งของจากแอป Lazada ดีกว่านะเพราะว่าเขาส่งไวส่วนลดก็เยอะส่งฟรีทั่วไทยคุ้มจริงๆเลย
อ่ะ เออ อ่ะ
อ่ะมากระเป๋าหนึ่ง
เออ
เอ่อ ลำโพงสอง ดัมเบลสามเอาการถึงเวลาแล้ว
เออ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งของกันมีเครื่องฟอกอากาศ
หลวงพ่ออากาศ
เออ
นาฬิกา
อ่านาฬิกา
นาฬิกา
แล้วก็อะไรวะ
แล้วก็
นี่ไง
เออที่กอดไหว
เอาหมอนหมอน
หมอน
ไง
หมอนหมอนรักหมอนรักโอเคครับ
โอ้ มาตาพี่ มีโคมไฟตั้งโต๊ะ
ไฟอ่ะ
พรม
พรม
แล้วก็น้ำหอม
น้ำหอม
อืม
สั่งเลยสั่งเลย
แป๊บแป๊บนึงสิ อ่ะ เรียบร้อยกดให้ออฟกับกันเรียบร้อยแล้ว
โอเค
จ่ายตังค์แล้วจ้า
อุ้ยเปย์ด้วยผู้หญิงสายเปย์
อื ม ภารกิจของเราเนี่ยง่ายมากๆเลยเนาะ
อืม เฮ้ย
เฮ้ย
ของมาส่ง
ของมาส่งแล้ว
ออกมาส่งแล้ว
อาปะปีมาช่วยขนเร็ว
มา
อ่ะ
อืม
มา
อืม
เออ
โอเค
มา
อันนี้มา
ได้ไหม
วางไว้ไหนอะตรงนี้ก่อน
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้
ได้ไหม
ได้ไหมเพน
นี่นี่
แกะเลยไหม
อืม อ่ะแกะเลย
ยอด
มา
อ่านาฬิกา
นาฬิกา
น้ำหอมของฉัน
น้ำหอมมาพรมจ้า
พรม
เอ้าหมอนจ้า
หมอน
ดัมเบลแล้วก็กระเป๋า
โอเค
โอเค เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นนะปะปีเราทำอะไรผิดปะเนี่ยกันว่าเราก็ทำตามกติกาทุกอย่างนะ
เออเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะทุกคนทาง Lazada เนี่ยก็ยังไม่มีใครติดต่อมาเลยภารกิจก็ยังไม่สำเร็จยังไงเราก็ต้องเอาของไปวางตามโจทย์ให้ได้ก่อน
อืม
เอาโอเคโอเค
เอาไงดีอะ
ก็เอาเป็นว่าแบ่งของกันไปวางนะแล้วก็ระวังอย่าให้โดนเลเซอร์ด้วย
อืมอืมอืม
โอเค
เออ เราว่าที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเราสั่งของมาเกินแน่เลยอะ
เอา
พี่มิ้น
ก็มันอดใจไม่ไหวอะของมันแบบน่าซื้อไปหมดเลยแถมลดเพิ่มอีกหกต่อมันอดใจไม่ไหวจริงๆนะกัน
อ่าโอเคโอเคโอเคช่างมันช่างมันตอนนี้เนี่ยเราต้องทำภารกิจให้สำเร็จก่อนแล้วกันเนาะ
โอเค
ไปแยกย้ายไปวางกันแต่ว่าคราวนี้เนี่ยถ้าใครโดนเลเซอร์นะจะต้องโดนทำโทษตามจำนวนที่โดนเลเซอร์โอเคไหม
โอเค
โอเค
ไปงั้นแยกย้ายไปวางของเลย
ลุยไป นี่ใกล้ๆอุ้ย
บางอันก็มองไม่เห็น
นี่
อันนี้ง่ายเอาไปก่อน อุ๊ย อุ้ย นาฬิกา
กัน
เอาดีๆเอาดีๆอย่าให้โดน
โอ้ยปวดขาปวดขา ทำไมดีวะ
โดนไปแล้ว
กัน
หนึ่งทีหนึ่งที ไปเลยถ้าเราไม่เข้าไปเนี่ยเราก็จะทำภารกิจไม่สำเร็จนะ
ไปเร็วเร็ว เร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันเวลา
มันยากอ่ะ
ไป
อ่ะสอง
เอาวางผมให้พี่ด้วย
เออเออเออมุดไปสิ
อ่าอ่า
ไปหมอบหมอบ เออ
มานอน
ยืนตรงนั้นแหละแล้วเอาโคมไฟไปวาง
โอเค
โคมไฟโคมไฟ
อ่ะส่งมาโคมไฟอยู่ไหนอ่ะอ๋อโอเค
นั่นไง เอ้ย
อ่ะส่งมาที่ฟอกอากาศ
นี่เครื่องฟอกอากาศ
อ่ะ โอเค คมไหม อ๋อลำโพงนี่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 
โอเค
โอเค
เสร็จแล้ว เอ้ยอ้าวนี่ไงโดนเต็มหลังเลยโดนเต็มหลังเลย
การนะ
การ มานี่ได้แล้วเสร็จหมดแล้วเนี่ย
สำเร็จหมดแล้ว
ครบแล้ว
อ๋อโอเค
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
อ่ะครบแล้ว
เก่งมากเก่งมาก โดนอยู่คนเดียวเลยอย่ามาเนียนด้วยนะจ๊ะเพราะว่ากันเนี่ยโดนเลเซอร์อยู่คนเดียวเลย
ใช่
โดนทำโทษ
ทำโทษเลยเหรอ
นั่งและหลับตา
ไปจ้ะ
โอ้ย
นั่งซะ
ของของมันอยู่ไกลอ่ะมันเลยโดน
นั่งแล้วก็หลับตาด้วย
โหยไม่เอาอ่ะปะปีกันตั้งใจเต็มที่เลยนะที่จะเอาของไปวางอ่ะโดนทำโทษไม่อยากทำโทษอ่ะ
ไม่ได้จ้ะเพราะว่าเราตกลงกันไปแล้วจ้ะใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
อืม โดนนะจ๊ะหลับตาจ้ะ
อ่ะหลับตา
อืม
ภารกิจยังไม่สิ้นสุด โปรดเติมเต็มความสุขชิ้นถัดไปที่เมืองลาซาด้า
เฮ้ยงั้นเราไปกันดีกว่าแล้วเราค่อยกลับมาทำโทษทีหลังไง
ฮะ เอางั้นเหรอ
เออไป ไปกันเลยเร็วๆ
ไปทางไหนอะ
ทางนี้
ไปทางนี้เหรอ
งั้นพี่มิ้นฝากห้องด้วยนะแล้วถ้าจะแบบว่าไปไหนก็ปิดประตูล็อกแล้วก็เก็บของเก็บกล่องให้ด้วยนะครับ
อย่าเพิ่งกลับนะรอทำโทษมันก่อน
เออ
โอเคขอบคุณนะครับ
เออ
โอเค
บ๊ายบาย
ไปไปไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ใช่เอ้ยฝากล็อกประตูห้องด้วยนะ
อยู่ดีๆก็ทิ้งเราไว้ซะงั้น ทุกคนรู้ไหมคะว่าของชิ้นที่สิบที่มิ้นกดสั่งไปเนี่ยเป็นอะไร มิ้นแอบบอกนะคะว่าคือการนิเย่ซากุระไว้แอบสั่งไปเพราะว่าช่วงนี้ Lazada Birthday การนิเย่มีโปรเยอะมากๆเลยยิ่งช่วงเที่ยงคืนถึงตีสองลดแบบจุใจทุกคนต้องกดใส่รถเข็นรอไว้เลยแล้วค่อยจ่ายตังค์ตอนนั้นนะคะนอกจากนี้ยังมีคูปองอีกเพียบเลยติดตามกันได้ที่การนิเย่ Official และฝากช็อปการนิเย่ซากุระ White Booster Serum กันเยอะๆนะคะจะได้ผิว glow
Baby Baby ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องหันไม่ต้องมองได้ปะ แบบใจคอไม่ดีภูมิต้านเธอฉันไม่มี ว้าว ไม่ต้องอีไม่ต้องอาไม่ต้องมาจ้องตา เธอฉันมีวิธี ทำหัวใจ ฉันเต้นที ว้าว แล้วไง เธอจะโทรมากูดเนยทำไมให้ฉันไว้วัน แล้วไง และก็ทิ้งท้ายนิดนิดคิดถึงฐานะเพื่อนกัน แล้วไง ฉันยังเคว้งคว้างลกรังเวิงวางรับบีบไม่ทัน แล้วไง ไม่ให้ฉันรักแล้วเธออย่ารักฉันมั่งและกัน มาห้ามไม่ให้ฉันรักก็ไม่ต้องน่ารักฉันหน้าแบบนี้ไม่รักไม่ลงหรอกยากเลย คนไม่ใช่ผักได้ไปแล้วห้ามทำสลัด ถ้าำใช่ไหม มาห้ามไม่ให้ฉันคิดเธอเองและแอบคิดถ้าคืนน่ารักอีกนิดฉันคงเป็นทาสเธอ เธอฉันดูดีใส่ใจดูยิ่งดูยิ่งดีกว่าที่เจอ จะรักเธอจนหยุดหายใจ Yeah, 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 yeah. แผ่นดินไหวฉันไม่ไหวตอนที่ใกล้ชิดเธอ เธอชอบทำเล่นตัว อย่าเล่นแรงโอ้ฉันกลัว อู้ แล้วไงโทรมากุดในทำไมให้ฉันไว้วันแล้วไงและก็ทิ้งท้ายนิดนิดคิดถึงฐานะเพื่อนกันแล้วไงฉันเคว้งคว้างลกลางเวิงวางรับบีไม่ทันแล้วไงไม่ฉันรักแล้วเธออย่ารักฉันบ้างละกัน มาห้ามไม่ให้ฉันรักก็ไม่ต้องน่ารักทำหน้าแบบนี้ไม่รักไม่ลงหรอกยากเลยคนไม่ใช่ผักได้ไปแล้วห้ามทำสลัดทำใช่ไหม มาห้ามไม่ให้ฉันคิดเธอเองและแอบคิดแค่คืนน่ารักอีกนิดฉันคงเป็นทาสเธอ เธอช่างดูดีใส่ใจดูยิ่งดูยิ่งดีกว่าที่เจอ จะรักเธอจนหยุดหายใจ Yeah, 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 yeah. จะรักเธอจนหยุดหายใจ แต่เจอใครๆก็ไม่เคยจะสับสน ก็คุยก็คบเป็นเพื่อนกัน ก็จะมีแค่เธอคบกันไม่ทันจะกี่วัน ฉันก็เริ่มมีปัญหา แค่เธอหันไปมองยิ้มกับใครก็ไว้วัน ฉันก็ไม่สบายใจ ยิ่งได้เห็นเขามองยิ้มให้เธอยิ่งร้อนใจ ไม่รู้ทำไมต้องเดือดร้อน อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายอยู่ๆก็มีเรื่องเธอรบกวนหัวใจ นี่มันหมายความว่าไง ที่ฉันเป็น ในความเป็นจริงเข้าใจตลอดมา ว่าเธอกับฉันเป็นเพื่อนกัน ที่มันไม่เข้าใจก็คือทำไมที่ใจฉัน นับวันยิ่งมีปัญหา แค่เธอหันไปมองยิ้มกับใครก็ไว้วัน ฉันก็ไม่สบายใจ ยิ่งได้เห็นเขามองยิ้มให้เธอยิ่งร้อนใจ ไม่รู้ทำไมต้องเดือดร้อน อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายอยู่ๆก็มีเรื่องเธอรบกวนหัวใจ นี่มันหมายความว่าไง ที่ฉันเป็น อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายอยู่ๆก็มีเรื่องเธอรบกวนหัวใจ นี่มันหมายความว่าไง อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายอยู่ๆก็มีเรื่องเธอรบกวนหัวใจ นี่มันหมายความว่าไง ที่ฉันเป็น
เย่ ไม่ไม่มีอะไรจะพูดเลยเหรอ
อะไรนะ
อ๋อเดี๋ยวพูดให้เดี๋ยวพูดให้
โอเค
ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นี้นะครับ อย่าลืมมาช้อปปิ้งกับ Lazada นะครับ หรือว่าคืนนี้นั่นเองหลังเที่ยงคืนกดแล้วก็ช้อปปิ้งได้เลยจ้ะ
ใช่ใช่
พูดแค่นี้
ใช่
ตอกย้ำเป็นคนตอกย้ำ
ภารกิจที่สามสำเร็จ
เย้
และในที่สุดนะครับภารกิจที่ สาม ของเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยลงแล้วนะฮะ ตอนนี้มาเจอกับสองซุปเปอร์ฮีโร่ดีกว่าออฟกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โบครับ
เป็นโชว์ที่น่ารักมากนะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้าน happy มีความสุขหยิกหมอนกันแน่นอนนะครับ แต่ต้องถามว่าเหนื่อยไหมเพราะว่าภารกิจเยอะมาก ต้องทั้งสั่งของมีฝ่าเลเซอร์เลเซอร์อะไรกันด้วย
ใช่
เป็นยังไงบ้างฮะ
ท้าทายมากครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่เคยท้อ
มันต้องแบบนี้น้องชายของผมนะครับแล้วคืนนี้ออฟกันมีอะไรจะมาฝากชาวเมืองลาซาด้ากันบ้างไหมครับ
อืม อ่าโอเค ผมขอฝากเลยนะครับ Crazy Brand Mega Offer นะครับ
ครับผม
ในช่วงเที่ยงคืนนี้นะครับ ถึงตีสองเขาขนแบรนด์ดังเนี่ยมาลดกันราคาดีที่สุด
มันต้องแบบนี้ครับ
อืม
ใช่แล้วครับ รีบช็อปไปพร้อมกับกันกับปะปีนะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนเลยนะครับ แถม ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า นี้นะครับ Lazada นะครับเขายังส่งฟรีทั่วไทย
ครับ
ตลอดทั้ง สาม วันเลยนะครับ ส่งเร็วด้วย
ใช่เลยครับ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับพี่โบ
มีเหรอฮะ
เขายังมีนะครับ Lazada ยังมีโปรโมชั่นนะครับ Lazada โบนัสโบนัสลดหลายต่อมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทครับ
โอ้
เยอะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
และเมื่อคุณช็อปนะครับสินค้านะครับใน LazMall นะครับยังจะได้รับเงินคืนอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหว้าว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 เยอะมาก ๆ เลย
ครับ
สุดยอดจริงๆเริ่มช็อปกันได้ตั้งแต่นะครับ เที่ยงคืนนี้เลยจนถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับ กลับมาที่โจทย์สำหรับการแจกของรางวัลช่วงที่ สาม ในค่ำคืนนี้กันดีกว่า ต้องฝากออฟกันนะครับ บอกโจทย์กับคุณผู้ชมเลย
ครับอ๋อ
การบอกเลย
มันติดมันติดหน้ากาก
โจทย์มีอยู่ว่า
ครับผม
สิ่งของเติมใจอะไรที่หากหายไปแล้ว ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ
อ่าพิมพ์คำตอบของคุณมาใน LazLive นะครับผม และอย่าลืมติด Hashtag Lazada Super Party Live ที เอช ครับผม
ครับผม แล้วคุณจะเลือกอะไรยังไง มีวิธีการไหมมีวิธีการไหม
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเราจะเลือกคำตอบที่โดนใจของพวกเราทั้งหมด
ครับ
สิบ ท่านนะครับ แล้วก็ประกาศในช่วงการแจกของรางวัลครั้งที่ สาม ครับ
ครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ต้องขอบคุณซุปเปอร์ฮีโร่ทั้งสองท่านของเรานะครับออฟกันครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แหมวันนี้สนุกสนานมาก ๆ นะครับ คุณผู้ชมครับ ช่วงต่อไปทุกคนจะได้พบกับอีกหนึ่งซุปเปอร์ฮีโร่ดีว่าระดับโลกอย่างเคที่เพอร์รี่
ว้าว
โอ้มาพร้อมกับบทเพลง Cry About It Later นะครับ และตามมาติด ๆ กับซูเปอร์ฮีโร่บอยแบนด์เกาหลีอย่าง เอ็น ซี ที Dream กับเพลง Riding ไปพบกับพวกเขาได้เลยครับผม
ไป